สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ในโอกาสนี้นะคะ คุณผู้ชมจะได้รับชมเรื่องราวอันทรงคุณค่า ซึ่งก็เป็นประวัติของคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงผู้ให้กำเนิดวัดพระธรรมกายค่ะ เมื่อทุกท่านได้รับชมเรื่องราวของท่านแล้วนะคะ ก็จะตระหนักได้ถึงมโนปณิธาน แล้วก็ความมุ่งมั่นในการสร้างความดีของท่าน ซึ่งเป็นต้นบุญต้นแบบของเรานะคะ ในฐานะผู้ที่ให้กำเนิดวัดพระธรรมกายค่ะ นอกจากนี้ค่ะ ท่านยังมีความเมตตาธรรมเป็นอย่างมาก ทุกย่างก้าวทุกคำพูดและทุกถ้อยคำของท่านนะคะ ล้วนทำให้ทุกๆคนที่ได้รู้จักกับท่าน ได้รับแนวทางในการดำเนินชีวิตที่ดีงามและถูกต้องอยู่เสมอค่ะ อีกทั้งท่านยังทำให้ทุกๆคนในโลกใบนี้นะคะ ได้ตระหนักว่าพระศักดิ์สิทธิ์มีจริง คนศักดิ์สิทธิ์มีจริง คำพูดที่ศักดิ์สิทธิ์มีจริงค่ะ ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะ รับชมเรื่องราวของคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงไปพร้อมๆกันค่ะ
ท่ามกลางความมืดแห่งวัฏสงสาร ผู้มีสัมมาทิฏฐิเพียงคนเดียว เมื่ออุบัติขึ้น ย่อมนำความสว่างไสวให้กับชีวิต ดุจดวงอาทิตย์ที่นำความสว่างให้แก่โลกและจักรวาลทั้งหลายพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ประเสริฐของเรา อุบัติขึ้นเพื่อการนั้นเพื่อ ถ้าไป นานนับพันปีหลังพุทธปรินิพพาน ความทรงจำในแก่นแท้แห่งพุทธธรรม ก็เริ่มเลือนลางดุจอาทิตย์อัสดงแต่แล้ว ในปีที่ 2460 หลังพุทธปรินิพพานนั่นเอง คำสอนที่ลางเลือน กลับถูกรื้อฟื้นขึ้นอีกครั้ง ด้วยการเอาชีวิตเป็นเดิมพัน ทุ่มเทศึกษาทั้งภาคปริยัติและภาคปฏิบัติ และได้ประกาศให้โลกรู้กันอย่างกว้างขวาง ในนาม วิชาธรรมกาย ของพระมงคลเทพมุนี หลวงพ่อวัดปากน้ำภาษีเจริญ วิชาธรรมกาย สัจธรรมที่รอคอยทุกชีวิตให้มาพิสูจน์ ใครก็ตามที่ได้ปฏิบัติธรรมอย่างถูกต้องแล้ว เพียงระยะเวลาไม่นาน จิตใจและร่างกายของเขาจะได้รับการพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้น อย่างที่เขารับรู้ได้เอง และเมื่อเข้าถึงพระธรรมกาย ก็ย่อมจะหมดความสงสัยในคำสอนของพระพุทธองค์อย่างสิ้นเชิง และสามารถใช้วิชาธรรมกาย พัฒนาทั้งทางโลกและทางธรรมอย่างกว้างขวาง สุดที่จะประมาณได้ดังเช่นคุณยายอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ลูกชาวนาผู้มีฐานะดีจากนครชัยศรี ผู้ไม่เคยเรียนหนังสือหรือวิชาการในทางโลกมาก่อนเลย แต่ด้วยดวงใจที่เด็ดเดี่ยว มุ่งเพียรพยายามปฏิบัติธรรม เพื่อต้องการใช้วิชาธรรมกายไปตามหาพ่อในสัมปรายภพเพื่อขอขมาในความผิดที่เคยล่วงเกินเมื่อครั้งเป็นเด็ก ท่านตั้งใจปฏิบัติจนประสบผลสำเร็จอย่างยอดเยี่ยม เป็นที่ชื่นชมของอาจารย์ผู้รื้อฟื้นวิชา คือพระมงคลเทพมุนีถึงกับกล่าวว่า ลูกจันนี้เป็นหนึ่งไม่มีสองหลังจากหลวงพ่อวัดปากน้ำมรณภาพไปแล้ว คุณยายก็ไม่ได้ทิ้งเจตนารมณ์ในอันที่จะถ่ายทอดวิชาธรรมกายไปสู่ชาวโลก แม้จะรู้ตัวว่าไม่รู้หนังสือเลยจะไปสอนใครได้ แต่ด้วยความเชื่อมั่นในธรรมะของพระพุทธองค์ คุณยายไม่ย่อท้อในมันฝึกฝนตนเองและรับหน้าที่เผยแผ่วิชาธรรมกายเรื่อยมา มีลูกศิษย์ผู้ใฝ่ธรรม ขอเข้ารับการศึกษาจากท่านจำนวนมาก ในที่นี้ รวมถึงนักเรียนชัยบูรณ์สุทธิผล จากโรงเรียนสวนกุหลาบ ในเวลาต่อมา ก็พารุ่นพี่ รุ่นเพื่อน รุ่นน้องมาฝากตัวเป็นศิษย์มากมาย ทำให้บ้านธรรมประสิทธิ์ที่ใช้เป็นที่ฝึกปฏิบัติธรรมในวัดปากน้ำ คับแคบลงถนัดใจ
สมัยแรกๆอ่ะยายก็ ไม่ได้คิดจะสร้างวัด อยู่วัดปากน้ำ หลวงพ่อธรรมะเนี่ย ท่านก็เรียนอยู่สวนกุหลาบ ท่านก็เดินไปหายาย บอกว่ายายยายอยากจะบวชจังเลย ยายก็บอกว่าคุณเหรอจะบวช ถ้าคุณจะบวชคุณก็ไปเรียนให้จบปริญญาก่อนจะบวชให้ หลวงพ่อธรรมะก็เข้าเกษตรได้ เข้าเกษตรได้ก็ไปเอาหลวงพ่อทัตตะมาอีกคนหนึ่ง หลวงพ่อทัตตะก็โอ้โห วิชาเดรัจฉานเนี่ยนะนี่เรื่องจริงนะ วิชาเดรัจฉานเนี่ยเต็มตัวหมดเลยว่าจะห้ำหั่นสององค์นี่ลงสองคนนี่ได้เกือบตาย
ต่อมา เมื่อท่านชัยบูรณ์ สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์แล้ว ก็เข้าอุปสมบทเป็นพระภิกษุ จำพรรษาอยู่ที่วัดปากน้ำภาษีเจริญ ซึ่งทำให้ท่านได้ศึกษาธรรมะ ที่ละเอียดลึกซึ้ง และได้รับการฝึกฝนอบรมจากคุณยายอย่างดีเยี่ยม เมื่อรวบรวมคณะศิษย์ได้กลุ่มหนึ่งแล้ว ท่านก็ปรารถนาจะขยายวิชาธรรมกายให้กว้างขวางยิ่งขึ้น
ยายกันนึกว่า เราต้องคิดหาแผ่นดินสักแห่งนะฮะ ยายก็คิดได้ ให้คนไปขอแผ่นดิน ขอ50 ไร่เขาให้ยกหมดยกให้หมดผืนเลยจ้ะยายก็ส่งหลวงพ่อทัตตะเนี่ยมาก่อนจ้ะมาเฝ้าแผ่นดินนี่ไว้ พอวันเสาร์ยายก็ขึ้นรถมาทุ่งนาเนี่ย ทุกเสาร์ทุกเสาร์มีเป็นทุ่งนานะสร้างวัดใหม่ๆเป็นทุ่งนาเลยไม่มีอะไรเลยเกือบตายก็จะเอาวัดลง ก็จะสร้างวัดได้เหนื่อยจังเลยยายนี่เหนื่อยจังเลยเหนื่อยจนเป็นโรคขาดอาหารนะสมัยแรกๆนะ เช้ามากินข้าวแล้วต้องนั่งธรรมะตั้งถึง5 โมงกลางวัน พอ5 โมงกลางวันแล้วก็ ทำไง ลงช่วยเขาปลูกต้นไม้ 5 โมงเย็น ก็อาบน้ำอาบท่าขึ้นมา นั่งธรรมะไปถึง4 ทุ่ม ถึงจะได้นอน สมัยนี้คนเขายังไม่ค่อยศรัทธาพระยายนี่ ยังไม่ค่อยศรัทธาพระยายเขาศรัทธายายมาก ยายก็ไปบอกบุญคนนั้นบอกบุญคนนี้ให้เขามาช่วยทางสร้างกุฏิมั่งมาช่วยสร้างครัวมั่ง แล้วก็วางแผนไม่พระเราเนี่ยออกเป็นบาทพระในวัดนี่นะมาใหม่ๆอ่ะ ไม่เอาออกเป็นบาทจะหุงข้าวเลี้ยง ทำอ่ะแล้วยายอยู่มาอยู่มายันเหนื่อยมากๆเขา ยายก็ไม่มีแรงเดินไม่ไหว แล้วเขาก็เอายายนะไปกุกไปจุฬาหมอจุฬาพวกหมอเปามากวด เขาบอกไม่มีโรคอะไรโรคขาดอาหาร ยายนะทำงานหนักมันมากที่สุดเลย
ด้วยดวงใจที่เด็ดเดี่ยว กล้าแกร่งกว่าเพชร ด้วยปัญญาอันชาญฉลาดของยาย ที่ได้วางกฎระเบียบต่างๆในการบริหารวัด ช่วยปูพื้นฐานให้หมู่คณะเป็นปึกแผ่น และคอยให้กำลังใจแก่ศิษย์มาโดยตลอด ทำให้ศูนย์พุทธจักรปฏิบัติธรรม เติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว จนกระทั่งมาเป็น วัดพระธรรมกาย ที่มีระบบระเบียบที่งดงามยิ่ง เป็นสีสง่าแห่งพระพุทธศาสนา และเป็นที่ตื่นตาตื่นใจแก่ชาวโลกทั้งหลาย และนับเป็นความโชคดีของเราทุกคน ที่จะได้ร่วมสร้างบารมีกับคุณยายอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง บุคคลที่โลกได้จารึกเอาไว้แล้วว่า เป็นผู้ให้กำเนิดวัดพระธรรมกาย
ตลอดระยะเวลานะคะที่ผ่านมาที่เราได้รับชมเรื่องราวของวัดพระธรรมกาย เคียงคู่ไปกับเรื่องราวของคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงในฐานะที่ท่านเป็นผู้ให้กำเนิดวัดพระธรรมกาย ซึ่งเป็นศาสนสถานที่มีความโดดเด่นค่ะ ในเรื่องของการปฏิบัติธรรม อีกทั้งเป็นสถานที่ที่มีความสงบร่มเย็น ร่มรื่นและก็สะอาดอีกด้วยล่ะค่ะ เบื้องหลังแห่งความสำเร็จทั้งมวลนี้นะคะ ในการสร้างคนให้เป็นคนดี สร้างพระให้เป็นพระแท้ และสร้างวัดให้เป็นวัดที่สมบูรณ์นั้น ก็มาจากคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงนั่นเองค่ะ ที่เราได้กล่าวมาทั้งหมดนี้แล้วนะคะ ก็เป็นผลจากการทุ่มเทชีวิตจิตใจ ในการสร้างบารมีทำความดีเพื่อพระพุทธศาสนาทั้งหยาบและละเอียดของคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงค่ะ ซึ่งเรื่องราวดังกล่าวนี้ก็เป็นเพียงแค่เศษเสี้ยวหนึ่งนะคะ ของคุณธรรมความดีของคุณยายอาจารย์ ที่เรานำมาให้คุณผู้ชมได้รับชมกัน เพื่อเป็นต้นบุญต้นแบบค่ะ ในการสร้างบารมีในฐานะนักสร้างบารมีค่ะ สำหรับครั้งต่อไปนะคะ เราจะได้รับชมเรื่องราวของคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่คราวนี้ค่ะ จะเป็นในเรื่องของเกร็ดประวัติที่สำคัญ ที่พระเดชพระคุณหลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญ ท่านได้กล่าวชมคุณยายเอาไว้ว่าเป็นหนึ่งไม่มีสองค่ะ ส่วนว่าหลวงปู่ท่านจะกล่าวชมคุณยายด้วยเรื่องอะไร และก็มีความสำคัญแค่ไหนนะคะ เราต้องไปติดตามชมกันในครั้งหน้าแล้วล่ะค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เวลาหมดลงแล้วลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ